ทุกวันนี้เรามักจะได้ยินคำว่าความยั่งยืนบ่อยขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานสะอาด การจัดการขยะ และการดูแลสิ่งแวดล้อม แต่มีเพียงไม่กี่ประเทศในโลกที่ไม่ได้แค่พูดถึงเป้าหมายเหล่านี้เท่านั้น วันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า ประเทศสุดยอดความยั่งยืน ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นประเทศตัวอย่างที่ไม่ได้แค่ตั้งเป้าหมาย แต่ยังลงมือทำจริงจัง ทั้งพลังงานสะอาด การจัดการขยะ และสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับคนรุ่นต่อๆไป เริ่มต้นที่เดนมาร์กกับเป้าหมายทำให้กรุงโคเปนเฮเกนเป็นเมืองหลวงปลอดคาร์บอนแห่งแรกของโลกในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็คือปีหน้านี่เอง ชาวเดนมาร์กลดการปล่อยคาร์บอนลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพันห้า และใช้พลังงานลมถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ แถมยังส่งเสริมการปั่นจักรยานจนกลายเป็นวัฒนธรรมของคนในเมือง ถัดมาคือสวีเดนที่ตั้งเป้าหมายเป็นรัฐสวัสดิการปลอดฟอสซิลภายในปี สองพันสี่สิบห้า โครงการไฮบริดของพวกเขาใช้ไฮโดรเจนแทนถ่านหินในการผลิตเหล็ก ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และพัฒนาถนนไฟฟ้าที่ชาร์จรถ อี วี ได้ขณะวิ่ง ฟินแลนด์เป็นประเทศแรกที่สร้างแผนเศรษฐกิจหมุนเวียนระดับชาติ โดยตั้งเป้าเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจทั้งประเทศภายในปี สองพันสามสิบห้า นอกจากนี้พวกเขายังพัฒนาเส้นใยผ้าจากใยไม้ ซึ่งใช้น้ำน้อยกว่าฝ้ายถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สวิตเซอร์แลนด์ไม่พูดถึงประเทศนี้ไม่ได้ เพราะเป็นประเทศตัวอย่างที่โดดเด่นเรื่องระบบขนส่ง ที่ใช้พลังงานน้ำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีกฎหมายใครสร้างขยะมากจ่ายมาก ที่ช่วยลดขยะครัวเรือนได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่คือประเทศที่ผสมผสานนโยบายและเทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืนอย่างลงตัว ปิดท้ายที่นอร์เวย์กับเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันสามสิบ ชาวนอร์เวย์ผลิตพลังงาน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากพลังงานน้ำ และยังมีแผนห้ามขายรถยนต์เชื้อเพลิงฟอสซิลในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป และพร้อมสนับสนุนรถ อี วี อย่างจริงจัง ห้า ประเทศตัวอย่างนี้พิสูจน์แล้วว่าความยั่งยืนเป็นเรื่องที่ทำได้จริง ถ้าเริ่มต้นอย่างมุ่งมั่น และแม้จะยังมีความท้าทายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง ก็แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปได้ แล้วเราทุกคนล่ะจะเริ่มต้นสร้างความยั่งยืนให้ชีวิตและโลกใบนี้กันอย่างไร
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ